เปิดตัวในไทยและเกาหลีมาสักพักแล้วนะครับสำหรับโปรแกรม Ultherapy Prime ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของโปรแกรม Ultherapy นะครับซึ่ง DSK เนี่ยเราได้รับเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ เราเนี่ยเป็นตัวแทนคลินิกในไทยเนี่ยเพียงไม่กี่คลินิก แล้วก็เป็นตัวแทนหมอไทยเพียงไม่กี่คนเนี่ยเข้าไปร่วมงานที่ใหญ่ระดับเอเชียแปซิฟิกนะครับงานในวันนี้นะครับรวมคุณหมอชื่อดังจากเอเชียเนี่ยในหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียไต้หวันจีนฟิลิปปินส์และก็อีกหลาย ๆ ประเทศทั่วเอเชียเนี่ยมารวมกันในอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวเลยครับงานมันจะแบ่งออกเป็น 2 part นะครับ คือ part ของ media ซึ่งเชิญ media ทั่วเอเชียเนี่ยเข้ามาเจอกับคุณลีมินโฮแล้วก็คุณจวนจีฮุนในงานเนี่ยเขาก็จะเป็นสื่อจากหลาย ๆ ประเทศเนี่ยครับผลัดขึ้นมาถามคำถามคนละคำถามนะครับ ทั้งเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรม Ultherapy Prime เอง รวมถึงเรื่องทัศนคติด้านความงามความอ่อนเยาว์ของทั้งลีมินโฮแล้วก็จวนจีฮุนครับเป็นไงครับหมอของเราเนี่ยพอจะดูดีได้เสี้ยวหนึ่งของพรีเซนเตอร์ Ultherapy Prime ไหมครับไม่เป็นไรนะครับถึงเราเนี่ยจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ระดับเอเชียเนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยก็เข้าถึงโปรแกรม Ultherapy Prime ได้นะครับที่สำคัญเนี่ยเข้าถึงการดูแลใบหน้าตรงลึกถึงสาเหตุแบบ customize ได้นะส่วนจริงๆเนี่ยงานไฮไลท์ของแพทย์เนี่ยซึ่งเป็นงานทางวิชาการเนี่ยเราจะอยู่กันช่วงเย็นนะครับซึ่งเป็น Medical Symposium ระดับเอเชียแปซิฟิกเลย ในงานเนี้ยเขาจะคัดเลือกหมอในประเทศเอเชียแต่ละประเทศเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมงานแล้วก็เข้ามาฟังเทคนิคของกันและกันในแต่ละประเทศที่อาจจะมีการใช้ Ultherapy ที่ต่างกันก็ได้เก็บ tips and tricks ต่างๆเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีหลาย ๆ คนเลยนะครับที่เราเนี่ยได้เรียนรู้จากเขา แล้วก็จริงๆเนี่ยหลาย ๆ ไอเดียเนี่ยเป็นไอเดียที่เราทำกันอยู่แล้วที่ DSK นะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีเรื่องน่าสนใจเยอะมาก ๆ นะเกี่ยวกับการทำเทคนิคโปรแกรม Ultherapy Prime ที่อยากเอามาเล่าให้ฟัง เลยขอรวบรวมเทคนิคระดับเอเชียทั้งหมดที่เราได้ไปเรียนรู้มา เอามาแผ่ขยายให้ฟังเลยในคลิปต่อไปครับ อย่าลืมนะครับกด follow ไว้นะครับผมเนี่ยจะทำคลิปอธิบายเทคนิคการทำละเอียดเนี่ยใน
บ้านแดง
แล้วก็จะมาเล่าแบบสั้นๆเนี่ยใน TikTok ด้วยเช่นกันครับ สิ่งที่สำคัญกว่าโปรแกรมต่างๆ หรือเครื่องมือต่างๆเนี่ยคือเราต้องหาแพทย์ที่มองปัญหาของเราออกจริง ๆ แล้วก็เทคนิคของการทำเครื่องมือต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ว่าจะดีหรือจะไม่ดีนะครับที่สำคัญนะครับ DSK เนี่ยเราให้ความสำคัญมากๆ กับการอัปเดตเทคนิคของแพทย์นะครับรวมถึงพัฒนาฝีมือของแพทย์เนี่ยให้อยู่ใน top tier ตลอดเวลาเพื่อให้ผลลัพธ์ของการรักษาเนี่ยออกมาดีที่สุดครับ